พุ่งเข้ามาฝนตกหนักคืนแรกมรสุมเริ่มแล้ว หกถึงเก้า มกราคม หกเจ็ด พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ หก มกราคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และฝนฟ้าคะนองประเทศไทยทางตอนบนจากฝนหลงฤดูรวมถึงมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน หกถึงสิบห้า มกราคมการพยากรณ์อากาศในอีกสิบวันล่วงหน้ารวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่างทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้อากาศหนาวเย็นลงกันไหมหรือบริเวณพื้นที่ภาคใต้มีบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองกันอยู่บ้างหรือพื้นที่ไหนฝนเริ่มมาพื้นที่ไหนมีน้ำท่วมน้ำหลากและน้ำเริ่มลดลงแล้วสถานการณ์คลี่คลายกันแล้วก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราในปีนี้ยังคงเข้าสู่สภาวะของเอลนีโญ เอลนีโญในช่วงแรกนะครับในช่วงฤดูหนาวในช่วงฤดูร้อน และจะเริ่มเข้าสู่สภาวะเฟสกลางหลังจากเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเข้าสู่เฟสกลางแล้วและเตรียมตัวเข้าสู่สภาวะของลานีญากันต่อนะครับและปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับในฤดูฝนของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝนจะมากอยู่นะครับ และในช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนยังไม่ต้องถามหาฝนนะครับ ฝนที่ตกโดยส่วนมากก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยอาจจะมีปานกลางประปรายได้ในบางพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบสอง จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนโดยภาพรวมแล้วนะครับในช่วงนี้เป็นฤดูหนาวดังนั้นฝนที่เกิดขึ้นจึงเกิดขึ้นได้ยากนะครับอาจจะมีเกิดขึ้นได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยอาจจะมีฝนปานกลางแทรกเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ และในด้านของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงในช่วงนี้ในตอนกลางวันก็จะมีอากาศอุ่นขึ้นนะครับ และในบางช่วงที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอาจจะมีลมแผ่วๆเข้ามาบ้างนะครับโดยเฉพาะในวันนี้ หก มกราคมหลังจาก สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีลมแผ่วๆเข้ามาบางพื้นที่ของอีสานฝั่งตะวันออก รวมถึงนะครับอีกช่วงคือในช่วงวันที่ สิบ มกราคมอาจจะมีลมแผ่วๆเข้ามาอีสานฝั่งตะวันออกในบางพื้นที่ จนถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและอีกครั้งคือในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่มวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง อุณหภูมิจึงไม่ลดลงมากนักนะครับ ลดลงได้ในช่วงนี้ตลอดทั้งช่วง ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ แต่โดยภาพรวมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก มกราคม จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโตปาสคาลที่แผ่ลงมาปกคลุม และมีปัจจัยที่สอง คือในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดนำความชื้นจากหิมาลัย เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ จึงมีอากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศหนาวเย็นลงมากกว่าบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จากปัจจัยคือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน และเพิ่มเติมจะมีฝนเข้ามาตั้งแต่ สิบสอง มกราคม จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในวันที่ หกถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจากคลื่นลมตะวันตก พัดนำความชื้นจากหิมาลัยเข้ามา ซึ่งนะครับจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว จะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนตอนล่างของภาคจะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเพิ่มมากขึ้นร้อยละสี่สิบ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ